สวัสดีครับแล้วตอนนี้ครับผมก็อยู่ที่ซานฟรานซิสโก เย้คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับไปเที่ยวพร้อมกันด้วยประสบการณ์รถรางนะครับที่ซานฟรานซิสโก
Jack Titus. Jack Titus. Jack Titus. Jack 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 Titus. Jack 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 Titus.
สวัสดีครับแล้วตอนนี้ครับผมก็อยู่ที่ซานฟรานซิสโก เย้คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับไปเที่ยวพร้อมกันด้วยประสบการณ์รถรางนะครับที่ซานฟรานซิสโกเพราะว่ารถรางเนี่ยเป็นหนึ่งในจุด recommend เลยนะครับของคนที่มาซานฟรานซิสโกเรียกว่าต้องไม่พลาดเลยต้องมาขึ้นรถรางที่นี่พร้อมกับชมบรรยากาศวิวเมืองซึ่งจุดที่รถรางเริ่มต้นเนี่ยจะเริ่มต้นที่downtown นะครับตรงนี้เขาจะผ่านสถานที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นถนน Lombard นะครับแล้วก็ Fisherman Wharf คือผ่านไปหลาย ๆ ที่จุดสำคัญมาก ๆ เลย แล้วก็ราคาของรถรางเนี่ยไม่แน่ใจนะครับ ต้องลองเช็คกันดู เพราะว่ายังไม่ได้ขึ้น รถรางอยู่ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาตั๋วชมเมืองซานฟรานซิสโกนะครับ จากมุมรถรางกันดูว่ามันจะเป็นยังไงทำไมเขาถึง recommend ว่ามาซานฟรานซิสโกเนี่ยต้องขึ้นรถรางตลอด นี่รถรางอยู่ด้านหลังเราแล้วนะครับ เดี๋ยวไปขึ้นรถรางกันเลยแล้วดูกันว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับเจ เสียงเหมือนรถขายไอติมเลยนู่นนู่นรถรางรถรางรถรางขออยู่ในเฟรมรถรางหน่อย ช้าจังอะ <laughs> มาแล้ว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  นี่ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถรางกันเลยครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราต้องไปตามหาความจริงกันว่าการขึ้นรถรางนี้ต้องทำยังไงนะครับ ไม่เคยขึ้นเหมือนกัน นี่จุดขายตั๋วรถรางอยู่ตรงนี้นะครับ Keeper Card นี่นะครับตั๋ว หนึ่ง ใบนะครับ ราคา แปด เหรียญเป็น one way นะครับ เพราะว่าเราจะนั่งเอาแค่ประสบการณ์ แล้วก็ขึ้น Uber กลับนะครับ Thank you so much นี่ได้มาแล้วนะครับ World Famous Cable Car Single Ride Ticket นี่ได้มาแล้ว นี่เดี๋ยวเราไปขึ้นรถรางกันเลย เป็นประสบการณ์ใหม่ เพราะว่าเคยขึ้นรถบัสแบบ hop hop เปิดหลังคามาแล้วก็อ่อมนะครับ นั่งเรือก็อ่อม เดี๋ยวดูว่าเที่ยวรถรางเนี่ยจะอ่อมไหม นี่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 ให้ดูการกลับรถของรถรางนะครับ รถรางกลับแบบนี้ นี่เป็นการดึงนะครับ เสร็จแล้วก็จะหมุนหมุน นี่คือการกลับรถของรถรางนะครับอ๋อไม่ได้หมุนด้วยแล้วก็เอาคนคนยืนดันด้วย เรียกว่าเป็นระบบ manual นะครับสองคนช่วยกันดันมาต่อกัน continue เรื่องความอ่อมของการนั่งรถดูนะครับเพราะว่ามันจะอ่อมแบบพวกเรือพวกรถ city bus เนี่ยมันจะแบบคือเรานั่งอยู่เฉยๆอะแล้วเขาก็จะพูดแล้วก็จะชี้ว่าตึกนั้นตึกนี้คืออะไรเราไม่ได้แบบลงไปข้างล่างเพื่อสัมผัสบรรยากาศจริงๆมันก็จะมีความที่แบบอ่อมนิดนึงแต่ข้อดีก็คือไม่เหนื่อยได้เห็นวิวทั้งเมืองโดยที่เราไม่ต้องเดินครับนี่บรรยากาศรถรางมาแล้วนี่รถรางจะมีความแบบ unique มีความเป็นไม้นะครับ นี่ขึ้นมาบนรถรางนะครับพร้อมกับตั๋วเดี๋ยวจะไปชมเมืองซานฟรานซิสโกเวอร์ชั่นรถรางกัน เดี๋ยวเราจะไปลงกันที่ถนน Lombard นะครับเพื่อจะไปดูถนนที่คดเคี้ยวที่สุดในโลกนะครับตอนนี้เราก็นั่งชมวิวบรรยากาศเมืองซานฟรานซิสโกไปก่อนนะครับ แล้วทุกครั้งนะครับที่เขาผ่านแยกเนี่ยเขาจะมีการสั่นกระดิ่งนะครับกลิ้งกลิ้งแล้วก็จะหยุดตามสัญญาณไฟจราจรนะครับแล้วสังเกตว่าคนที่ขึ้นรถรางจะมีแต่นักท่องเที่ยวนะครับชาวบ้านธรรมดาน่าจะขึ้นรถเมล์หรือไม่ก็ขับรถหรือไม่ก็ Uber นะครับอันนี้เหมือนสร้างมาเพื่อแบบนักท่องเที่ยวก็เลยยังคงอนุรักษ์ความเป็นรถรางนะครับ ฝรั่งคนเมื่อกี้เขาถามว่าลงได้ไหมก็คือเราสามารถลงได้ทุกป้ายนะครับอยากลงตรงไหนก็ลงนะครับเขาหยุดเมื่อไหร่อยากจะลงก็ลงเสียเงินไปแปดเหรียญก็ลงเมื่อกี้เขาเดินมาก็ได้นะสองบล็อกเองแต่เดี๋ยวเราจะต้องลงที่ถนน Lombard นะครับ นี่แล้วเขาก็จะประกาศนะครับว่าตอนนี้ถึงไชน่าทาวน์แล้วถ้าใครอยากลงที่ไชน่าทาวน์ก็ลงตรงนี้ได้เลยนะครับแต่เราไม่ลงจ้ะ นี่บรรยากาศ เป็นไงรถราง ตอนนี้ก็คือสถานีไชน่าทาวน์แล้วเขาจะบอกทุกสถานีนะครับว่าตรงไหนคืออะไรแต่ซึ่งจริงๆเราอยากลงตรงไหนก็ลงได้แหละว่าเราอยากแผนเที่ยวที่ไหนนะครับจริงๆก็ยืนได้ป้ายมีที่ให้จับจะนั่งทำไมก็ไม่รู้ ยืนเท่ๆอ่ะ ยืนเก็บฟุตขึ้นรถรางอ่ะ เดี๋ยวสถานีหน้านะครับถึงสถานี Lombard แล้วเดี๋ยวผมขอตัวลงจากรถรางก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันว่าที่ถนน Lombard ถนนที่คดเคี้ยวที่สุดในโลกเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับไปติดตามด้วยกันเลย เมื่อกี้ Lombard เราไม่ได้ลงอ่ะนั่งเลยมาสถานีนึงอ่ะเดี๋ยวเรานั่งรถวนกลับด้านไปที่ลงที่ Lombard ใหม่ดีกว่าไม่น่ามาจะถ่ายรูปเลยเลยเอาล่ะเดี๋ยวกลับไปเจอกันที่ Lombard ขอนั่งรถรางกลับไปก่อนนะครับ นี่และตอนนี้นะครับหลังจากที่เราลงจากรถรางมาเนี่ยเราก็จะมาถึงถนน Lombard ตรงนี้นะครับซึ่งถนน Lombard เนี่ยคือถนนที่คดเคี้ยวที่สุดในโลกเลยนะครับถือว่าเป็นถนนที่แบบหักมุมเลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวมาเลี้ยวไปหักมุมมากแล้วความแปลกก็คือทั้งสองฝั่งของมุมถนนเนี่ยคือบ้านคนนะครับซึ่งถนน Lombard เนี่ยตั้งอยู่ในเมืองซานฟรานซิสโกนะครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกาถนนเนี่ยมันจะโค้งนะครับเป็นรูปตัว S นะครับแล้วก็มีความชันอยู่ที่ สี่สิบ องศานะครับข้างๆทางเนี่ยจะมีพุ่มไม้เนี่ยประดับสวยงามมากๆเลยซึ่งใครมาซานฟรานซิสโกเนี่ยก็ไม่ควรพลาดที่จะมาเดินถนนที่คดเคี้ยวที่สุดในโลกแห่งนี้เลยแล้วหลังจากที่เราลงรถรางมาข้างหลังผมก็คือถนน Lombard แล้วครับเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกันที่ถนน Lombard ดูว่าเป็นยังไงถนน Lombard เนี่ยมันคดเคี้ยวแบบไหนยังไงนะครับตามเรามาด้วยกันเลยครับ ถนน Lombard นี้เมื่อกี้ช่างภาพของเราได้เดินลงไปมาแล้วมีประมาณไปกับห้าร้อยคันพอดีนี่เห็นไหมเห็นไหมดูรถดูรถนี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเวลารถเขาเลี้ยวนะครับ นี่มันจะโค้งไปโค้งมาแบบนี้นะครับนี่แล้วสองข้างทางก็จะเป็นบ้านคนนะครับเห็นไหมรถจะมีความต้องขับช้าเพราะว่าชันมากแล้วก็หักศอกนะครับแล้วมุมข้างหลังตรงนู้นก็คือเมืองซานฟรานซิสโกนะครับเดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างถนน Lombard กันตอนเดินลงเนี่ยค่อนข้างแบบจะเดินยากนิดนึงเพราะว่ามันชันนะครับบันไดจะแบบซอยถี่ยิบมากแล้วก็ตอนเดินขึ้นนี่คือหนักจริงเหนื่อยจริงแนะนำว่าให้นั่งรถรางนะครับแล้วก็มาโผล่จากข้างบนลงมาข้างล่างจะเดินสะดวกกว่าที่จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับตรงนี้จะเป็นวันเวนะครับแล้วเนี่ยโค้งฝั่งเนี้ยอ่ะนี่เห็นไหมมันจะโค้งมาทางนู้นนะครับปึ๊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 บโค้งมาแล้วก็โค้งไปทางนู้นอีกทีนึงโค้งไปแล้วมันก็จะโค้งกลับมากลับไปกลับมากลับมากลับไปนะครับตรงถนน Lombard ตรงนี้แล้วความแปลกก็คือบ้านคนพวกนี้นะครับจะต้องมาเจอกับนักท่องเที่ยวมหาศาลเพราะตรงนี้เป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญของซานฟรานซิสโกเลยเนี่ยมันจะมีความแบบโค้งไปโค้งมาแล้วก็ถนนเนี่ยจะประดับประดานะครับไปด้วยต้นไม้ซึ่งหน้าที่เรามาเนี่ยเป็นหน้าหนาวนะครับก็ยังถือว่าต้นไม้ยังไม่ผลิยังไม่ร่วงนะครับนี่เราอยู่ใจกลางถนน Lombard เลยนะครับนี่ดูความคดเคี้ยวเลี้ยวรถเลี้ยวรถของมันนะครับถึงเถาวัลย์คดเคี้ยวก็เลี้ยวรถเป็นเหมือนหนึ่งน้ำใจคนนะครับนี่พอมองขึ้นไปนี่จะเป็นแบบนี้มุมชันแบบนี้นะครับเนี่ยโค้งมาโค้งไปโค้งไปโค้งมาแล้วถนนนี้คือถนนที่แบบใช้งานจริงนะครับ โหเดินนี่คือแบบเก่งต้องเก่งจิกเท้าสุดเลยนะครับเพราะว่ามันโค้งจริงอ่ะเนี่ยมุมนี้ลองดูดีเนี่ยเห็นไหมเห็นความโค้งไหมความโค้งของมันคือจะแบบแบบนี้เลยนะครับ ตึ๊ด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  โค้งสุดแล้วนักท่องเที่ยวก็มาเยอะสุดแต่ว่าความยาวถนนนี้ไม่ยาวมากนะครับซึ่งจริงๆเมืองซานฟรานซิสโกเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากก็คือแลนด์มาร์คสำคัญจะมีอยู่ไม่กี่จุดนะครับสามารถแบบสามวันสองคืนถ้าใครมาอเมริกาให้มา stop ที่นี่เพราะว่าตั๋วในประเทศไม่แพงแล้วก็สามารถเที่ยวได้ทั่วเมืองและซานฟรานซิสโกนี่แนะนำเลยอีกหนึ่งที่นะครับ แล้วนั่นนะครับก็คือทั้งหมดของวิดีโอวันนี้ที่เราพานั่งรถรางชมเมืองซานฟรานซิสโกแล้วก็มาจบที่ถนน Lombard ตรงนี้ถนนที่คดเคี้ยวที่สุดในโลกนะครับถ้าใครชอบคลิปท่องเที่ยวของผมนะครับในอเมริกากดติดตามช่องไว้เลยแล้วก็นี่ฝาก follow นะครับตามช่องทางติดต่อด้านนี้เลยบนจอเลยไม่ว่าจะเป็น ไอ จี TikTok Facebook นะครับแล้วก็ครั้งหน้าเนี่ยผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนในอเมริกาอีกกดติดตามช่องไว้เลยไม่ได้จบที่ซานฟรานซิสโกแน่นอนเราจะบุกไปให้ทั่ว ห้าสิบ รัฐของอเมริกาเลยยังไงวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวจะขึ้นภาพโดรนนะครับของ Lombard ปิดท้ายให้ดูสวยๆเลย If you going to San Francisco.